สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มก็มาถึงวัด คลองเจ้าแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับทุกคน พี่ชัยนะครับมาส่งผมแค่ปากทางพี่ชัยไปเข้าห้องน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศตรงหน้าวัดกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงถนน อันนี้ก็จะมีร้านไส้กรอกนะครับ อันนี้ร้านทองนะฮะ ร้านทองทุกคน อันนี้เป็นบ้านอะไรไม่รู้สานฝัน ปะ อ้าวพี่ชัย ไม่เข้าไปวัด เข้ามา Come on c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 ome on รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นร้านขายต้นไม้มั้ง นะครับนี่ วับ โอ้ ฝั่งนู้นมีตลาดทุกคน ฝั่งนู้นน่ะมีตลาดนะครับ โอ้มาเจอร้านผลไม้นะครับ ผลไม้ แก้วมังกร นะครับนี่แก้วมังกรนะครับ นี่ครับหน้าวัดถึงแล้วนะครับ โอ้เฉอะแฉะเลยนะครับ ฝนตกนะฮะ อันนี้เป็นห้องเช่ามั้ง นะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ถึงเราถึงหน้าวัดแล้วนะครับ และแล้วเราก็ถึงวัด คลองเจ้านะครับทุกคนเรามาถึงแล้วจ้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่สิงห์ เลย นะครับ รถมันเยอะครับทุกคน นะฮะ รถเยอะจริง เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายไอ้ฝั่งนู้นนะครับตอนนี้รถเยอะมาก จะถ่ายป้ายหน้าวัดให้ดูนะครับ อ๋อเลี้ยวขวาเหรอ โอเค โอ้โหสายไฟโยงเยงเลย นี่ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับ วัดคลองเจ้านะครับ ตรงนี้มีไฟนะครับข้างหน้าเลยนะฮะแต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างรถเยอะ ต้องระวังจริงๆทุกคน ไป แทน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  ปึ๊บนี่ <laughs> นะครับ และนี่ก็คือป้ายของงานวันนี้นะครับทุกคนนะครับ น้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนเย้นะครับ16 สิงหาคมนะครับ แล้วก็น้องแอมชนทิชาแล้วก็ วันนี้สองคนนี้มาเจอกันใช่ไหม ใช่ไหมพี่ชายเอาโอเค ต้นข้าวก่อนแล้วก็น้องแอมต่อนะครับพรุ่งนี้ใครตีตีชัยนรงค์ พรุ่งนี้ตีชัยนรงค์นะครับทุกคน งานก็จะมีแค่2 วันนะครับ16 ถึง 17นะครับทุกคน นะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรงานเลย ฮาราจูกุไทยแลนด์ สุวินทวงศ์110มหกรรม มันเป็นเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลยเนาะทุกคน ฮาราจูกุนะครับอ่ะ มันติดป้ายข้างๆกันนะ1 ถึง 17นะครับ เมื่อกี้ผมผ่านมานะครับ ไปทุกคน เราเข้าไปที่งานวัดนะครับเข้าเขตวัดแล้วครับโรงเรียนมั้ง นะครับน่าจะเป็นโรงเรียน โรงเรียนวัดคลองเจ้านะครับ นี่นะครับโรงเรียนวัดคลองเจ้าอ๋อ โรงเรียนวัดนะครับ โอ้โหวัดใหญ่เลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  จะวิ่งตามสาวซะแล้ว <laughs> มาดูต้นข้าวหรือเปล่าครับ โอเค โอ้ทำไมอยู่ไกลจัง เออซุ้มประตูอยู่ไกลแท้ อ๋อ อ๋อตรงนี้วัด อ๋อตลาด ตลาด อ๋อเวทีอยู่ตรงไหนครับ อ๋อตรงนู้นเหรอ โอเคอ่ะพี่ชายพี่ชายนู่นเลยพี่ชาย เออไปงู้นเลยครับ พี่ชายไปงู้นเลย โอเค
รถใส่อะไรอ่ะ
ฮะ
รถบรรทุกอะไร
รถส่งของครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่วัดคลองเจ้าแล้วนะครับ โอ้โหมันเละอย่างนั้นมั้ยนะ มีบ้านลมนะฮะมีบ้านลม นี่ร้านค้าครับ ร้านค้าร้านค้า อันนี้ ตุ๊กตานะครับ ยิงนะฮะบ้านลม โอ้ทางหรืออะไรเนี่ย อ่ะนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นร้านค้านะครับ โอ้โห คลิปนี้ผมอาจจะถ่ายได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวจะต้องโหลดคลิป FC ได้รับชมมันอีกนะครับ เอา เวทีอยู่ไหนอะ อันนี้เหรอ อันไหนเนี่ยทุกคน เวทีน้องต้นข้าวร้องเพลงอยู่เวทีไหน ข้างหลังนี้นะ โอเค โอเคชัดเจนว่าเวทีนี้แหละ แล้วเราก็มาถึงนะครับผม
บาทนะฮะ
ท่าน
สำหรับไหทองคำนะครับ
นี่นะทุกคน
ต่อไปเป็นพัดลม
มาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับ
120 ตัว
และนี่ก็คือเวทีนะครับผม
ด้านซ้ายมือของท่านนะครับ
โอ้
120 ตัวครับ บรรจุได้เลยครับอาจารย์ครับ นี่ได้เลยนี่ ลงไปแล้วนะครับสำหรับรางวัลพัดลม120 ตัวนะครับ120 ตัว 120 ตัวรางวัลต่อไปมีอีกนะฮะ ส่วนรางวัลอื่นๆเนี่ยเราได้ทำการบรรจุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรางวัล
โอเค ตอนนี้เวทีเขากำลัง จัดเตรียมนะครับเพราะว่าก็ต้องดูฝนเพราะว่ามันไม่มีหลังคาไม่มีโดมนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องลุ้นกันเอานะครับ นี่
หมายเลขเดียวนะครับ 25,000นะฮะ ทั้งมอเตอร์ไซ
โอเคทุกคนนะครับ
ค์ จักรยานอีกหนึ่งคัน
ค่ำคืนนี้ก็รอไลฟ์สดจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับก็จะ ไลฟ์สดให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ
คืนแรกของงาน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นะครับลงเป็น